โอรสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเรือตราง ข้าขอนบหมู่ภาษา พกทรงคุณานุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิราศัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ อนันตคุณังสัมปันนัง ชเนติชนะกา อุโภ ไม หังวา ตา ปิโต นังวัง ปา เทวันทา มิสา ทะลัง ข้า ขอนบ ชนกคุณ ผู้กอบนุคุณพูนพ้น พดุงจวบเจริญไวย ภูมิภักทนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงลือรู้ไว้ ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายาง เปรียบนักชนกคุณ ชนรณีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เรือที่จะทดแทน จะสนองคุณานัน เทพปูชนัยอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ เจ ระจริยา โหนติ ปัญญาวุฒิกะเร เต เต ทินโน มาเท มีหัง อันหนึ่งข้า คำนับโน้ม ผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจ ให้ชัดเจน จิตมากด้วยเมตตา และกรุณา บ่เอียนเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขา บรรเทาโลภโมหะจิตที่งุนงม กังขา นารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คนส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศณแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ เต สังสัจเจ นะสี เลนะ ขันติเมตตาภะเลนะจา โดยสัจจะด้วยศีลและด้วยกำลัง แห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าเรานั้น เตปิตุมเห อนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา แม้นคุณธรรมเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุข ปุรัติมัสมิงทิสาภาเค สันติภูตามหิทธิกา คนทันทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในทิศบูรพา อนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา แม้นคนทันเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุข ทักขิณาสมิงทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา แม้นเทพยดาเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุขปัจฉิมาสมิงทิสาภาเค สันตินาคามหิทธิกา นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในทิศปัจฉิม เตปิตุมเหอนุรักขันโต โรคเยนะสุเขนะจา แม้นาคเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จ อยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุขอุตตรัสมิงทิสาภาเค สันติยาคามหิทธิกา ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในทิศอุดร เตปิตุมเหอนุรักขันโต นะสุเกนะจาแม้นยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุขปุริมาทิสังทตรัตถุง ปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสัง ท้าวทตรสประจำอยู่ทิศบุรพา ท้าววิรุณหกประจำอยู่ทิศทักษิณท้าววิรูปักษ์ประจำอยู่ทิศปัจฉิม ท้าวกุเวรประจำอยู่ทิศอุดรจัตตารโอเตมหาราชา โลกปารายสัสสิโน มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้มียศรักษาโลกเตปิตุมเหอนุรักขันตุ นะสุเขนะจา แม้นมหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุขอากาสัทธาจะภุมมัทธา เทวานาคามหิทธิกา เทพยดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากสถิตอยู่ในอากาศก็ดีสถิตอยู่ในภาคพื้นก็ดีเตปิตุมเหอนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะเจ แม้นเทพยดาและนาคเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุขทุกเมื่อเทอญ โพชฌังโค สติสังฆ โต วิจโยตถา โพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรม วิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปะเร วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสันธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทัคคาตา ภาวิตาภุริกตา สมาธิอุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้อันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วนำบุคคลมาเจริญและทำให้มากแล้วสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานเวเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีมีมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเมื่อเทอญเอกัสมิงสมัยเยนาโท นางจะกัสสปังในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรพระโมคคัลลานะและพระกัสสปะ คิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยิเป็นไข้ได้รับความลำบากถึงทุกขเวทนาแล้วทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟัง เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจิงสุตังคะเน ท่านทั้งสองก็เพลิดเพลินพระธรรมเทศนานั้นหายโรคในบัดดล เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหนตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีมีมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเมื่อเทินเอกทาธรรมราชาปิ เครัญเยนะภิปีริโต ท่านหนึ่งแม้นพระธรรมราชาเองทรงประชวรเป็นไข้ จุนทเทเรนะตันเยวะพนาเปตวานาสาทลัง ให้พระจุนทเถระแสดงโพชฌงค์นั้นถวายโดยความเคารพ สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาบุทธาสิทานโส ก็ทรงบันเทิงพระหฤทัยหายจากพระประชวรนั้นโดยพลัน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทา การกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีมีมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเมื่อเทินไป นาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิมเหสินังก็อาพาธทั้งหลายนั้นอันพระมหาฤาษีทั้งสามองค์หายแล้วไม่กลับเป็นอีกมัคคาตกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธรรมตัง ดุจดังกิเลสอันมรรคกำจัดแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาฉะนั้นเอเตนะสัจวัชเชนะ โหนตุสัพพทาโดยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีมีมงคล จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทุกเมื่อเทอญ ภูมิพลรัศมิงพระพุทธกุณังภูมิพล ทุกขโลกพยังวิวันชัยเยหายทุกข์หายโศกหายโรค หายเคราะห์เสนียดจันไร หายไป ทันทีสัพพะทานัง ปังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุราชินีรัสมิง ทากุณังราชินีรัสมิงพระธรรมเมตังราชินีรัสมิง ข้านังทุกขโลกพยังวิวันชัยเยหายทุกข์หายโศกหายโรค หายเคราะห์เสนียดจันไร หายไป ทันทีสัพพะทานัง ลาพังละภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุจักรีวงศ์ พระพุทธกุณังจักรีวงศ์รัศมิงพระธรรมเเมตังจักรีวงศ์ พระสังฆานังทุกขโลกพยังวิวัน หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันใด หายไป สัพพะทานังสัพพะลาภังละภวันตุเม ขันตุสุรักขันตุ ทานะปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรี มุทิตาอุเบกขาปารมีสัม โนอิติปิโส ภะคะวะ ทานะอุปปารมีสัม โน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ ทานะปรมัตถปารมีสัม โน เมตตาไม ตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา รมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะ ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม โนอิติปิโสภะคะวา ศีล อุปปารมีสัมปันโนเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา